สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง มาดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้าบาท เหลี่ยมครับผม เสียนเล็กครับผม ด้านซ้ายมือก็จะเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช ตรงกลางก็จะเป็นรูปรอเก้าของเราครับผม ด้านขวามือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า สวยงามมากครับผม ยังไม่มีราคาครับผม มีราคาหลักร้อยหลักสิบครับผม เหรียญนี้ ดูขอบเหรียญกันนะครับ ขอบเกลียวครับผม มาดูด้าน หลังครับผม จะมีข้อความว่า ประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตรงกลางก็จะเป็นวัดพระแก้ว ห้าบาท ไทยและห้าบาท อิราบิก ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้ จะมีการผลิตอยู่ที่ แปดสิบหกล้านเหรียญ ก็ไม่มากไม่น้อยครับผม รูปทรงสวยงามครับ คลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ